สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับ ผมหมอณัฐวัฒน์ เหมือนเดิมนะฮะเจอกันนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ ก็ทุกคนก็คงอยู่กับบ้านนะครับ ถ้าบางท่านก็เรียกว่าไม่ขยับเขยื้อนนะฮะร่างกายอาจจะเรียกว่า กินนอนอะไรอย่างเงี้ยดูหนังอะไรฟังเพลงกันไปเล่นโทรศัพท์นั่นแหละครับผม นะฮะอ่ะมาเหมือนเดิมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ มาพูดถึงชาวราศีมีนนะครับ คนคู่ก็คือเมถุนนะฮะ ราศีมีนเนี่ยเป็นปลาคู่นะฮะบางท่านนะฮะในเรื่องความรักอย่างนี้นะครับธาตุน้ำอย่างนี้เป็นต้นด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอ พูดถึงชาวราศีมีนที่เกิดนะฮะ ช่วงเดือนเกิดนะครับผมก็คือวันที่สิบสี่นะครับถึงวันที่สิบสองเมษายนนะครับคือช่วงเดือนเกิดนะครับหรือท่านลัคนานะฮะเวลาตกฟากท่านเวลาเกิดนั่นแหละ ก็คือลัคนาราศีมีน ท่านต้องแยกให้ออกนะฮะราศีกับลัคนาลัคนาคือเวลาตกฟากนะครับตรงนี้ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ชาวราศีมีนนะครับ มีดาวย้ายในช่วงของพฤษภาเนี่ยก็คือ ดาวอังคารนะครับดาวศุกร์ย้ายวันที่หนึ่งนี่แหละครับผมวันนี้เนี่ยผมอาจจะพูดอย่างเดียวไม่มีแบบดวงดาวมาประกอบให้นะครับ กับแฟนรายการนะครับ บางท่านก็จับใจความดูนะครับ ผมก็จะวิเคราะห์ง่ายๆนะครับ มาดูกันก่อนนะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีดาวอะไรบ้างนะฮะที่ ผลดีกับชาวราศีมีนนะถ้าเรามองหลายๆดวงช่วงระยะนี้นะครับ มีทั้งดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวมฤตยูดาวเกตนะฮะช่วงระยะนี้ คืออยู่ในเรือนการเงินของตัวท่าน นะครับ อยู่ในเรือนการเงินของตัวท่านด้วย นะแต่เพียงแต่ว่าดาว ดาวทุกดวงที่อยู่ในเรือนการเงินนะครับแต่ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยคือดาวอังคารนะครับ ก็ย้ายวันที่หนึ่งพฤษภานะครับ ดาวอังคารย้ายนะครับเวลาแปดโมง แปดโมงเช้านะครับ ดาวอังคารเนี่ยเป็นเรื่องของการเงิน โดยโดยหลักนะครับ แต่ดาวที่อาทิตย์พุธ มฤตยูเกตที่อยู่ในเรือนการเงินคุณก็เรียกมีการผันผวนแต่มีรายได้แน่นอนแต่ได้มาได้มาแน่นอนนะครับ บางท่านมีหลายหลายหลายช่องทางในเรื่องของรายได้นะครับตรงนี้ เพียงแต่ดาวอังคารเนี่ยไปสู่ภพวินาศบางท่านบอกเอ๊ะวินาศนี่เป็นยังไงคือเงินนี่แหละจะต้องใช้ออกไปนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินดาวอังคารที่จะเกิดการใช้ออกไป ใช้ออกไปจากอะไรนะครับ ก็ไปตาม ดาวพุธนะครับ อิทธิพลดาวพุธก็คืออยู่ในภพของพันธุนะครับ แล้วดาวราหูเนี่ยภพวินาศเนี่ยไปอยู่พันธุด้วย ของท่าน นั่นหมายความว่าท่านมีเรื่องรายได้ แล้วก็มีใช้จ่ายในเรื่องสถานที่อยู่นะครับซ่อมแซมปรับปรุงที่ทางที่อยู่อะไรก็แล้วแต่ในช่วงระยะนั้นที่เกิดขึ้นนะครับ ให้กับชาวราศีมีนของทุกท่านนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆว่า มีดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสท่านก็ยังเป็นภพลาภะอยู่ นะครับดาวเสาร์ก็เป็นภพลาภะด้วยนะฮะ ได้มาเหมือนกันกับลาภะกับกุดุมภานี่จะมองค่าต่างกันนะครับหมายความว่า กำไรนะดาวลาภะเนี่ยคือดาว การกำไรนะครับ แล้วดาวเจ้าเรือนการเงินคือการมีและหมดอย่างนี้เป็นต้นหมดนี่คือได้ได้แล้วจ่ายไปอย่างนี้เป็นต้นนั่นแหละที่ผมอธิบายไปนะครับ นั้นดาวอังคารช่วงนี้ย้ายมาเนี่ยก็หมายความว่าท่านจะมีเรื่องใช้จ่ายแน่นอนนะครับประกอบกับอยู่ในเรือนของพันธุท่าน และยิ่งดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนของดาวพันธุด้วยหนึ่งอาจจะเป็นเรื่อง การแก้ไขนะซ่อมแซมต่อเติมอะไรก็แล้วแต่ช่วงระยะนั้นดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในเรือนพันธุด้วย นะนั่นหมายความว่าท่านจะมีการตกแต่งปรับปรุงแก้ไขที่ทางที่อยู่แน่นอนนะครับ ชาวราศีมีนนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็อย่างที่ทราบก็ยังเป็นอุปสรรคแล้วมีการหมดเปลืองมีเรื่องค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นภพอริในความหมายนั้นอริไปอยู่เรือนการเงินมันมีเรื่องที่จะต้อง จ่ายออกไปนะครับแต่ถามว่าการจ่ายออกไปเป็นการที่จะเกิดได้มามันคือเรื่องคือจำเป็นอะพูดอย่างนี้ดีกว่ามันเรื่องของความจำเป็นนะฮะให้กับชาวราศีมีนนั่นแหละครับตรงนี้ ของท่านนะครับ และช่วงระยะนั้นเนี่ย ดาวศุกร์ นะครับก็เป็นในภพของสหชา มาโยงในเรื่องของพันธุด้วยก็หมายความว่าอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ มิตรสหายเพื่อนฝูงเข้ามา ช่วยเหลือนะครับในเรื่องที่ทางที่อยู่การซ่อมแซมหรือเป็นเรื่องของว่า บางท่านเนี่ยอยู่กันอาจจะมีพี่น้องมิตรพี่น้องกันอย่างนี้ก็มีการทำอะไรในส่วนตรงนั้นด้วยนั่นแหละครับ มีเข้ามาช่วยเหลืออย่างนี้เป็นต้นนะครับให้กับชาวราศีมีนของตัวท่านนะครับผม แล้วดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนแห่ง คู่ครองนะครับ ดาวพุธเกิดการโคจรเร็วนะครับช่วงระยะนี้เนี่ยถ้าท่านจะทำอะไรหรือเจรจาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะมีเกณฑ์สำเร็จเหมือนกันนะครับในเรื่องของการพูดคุยนะครับแล้วประกอบกับดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนเกษตรที่จะโคจรไปเจอกับอยู่ในราศีพฤษภนะครับ คือเดือนนี้ วันที่ห้าเนี่ยย้ายไปสู่ราศีพฤษภก่อน นะครับมีการเจรจานะฮะแน่นอนในเรื่องตกลงบางสิ่งบางอย่างหรือจะทำอะไรในเรื่องทิศทางของตัวท่านนั่นแหละครับผม แล้วดาวพุธเนี่ยโคจรเร็วนะครับโคจรเร็วแน่นอนก็คือตั้งแต่วันที่ห้าเนี่ยนะครับโคจรก่อนนะครับ และก็วันที่ยี่สิบห้าไปอยู่ในราศีเมถุน นะครับก็หมายความว่าในเรื่องของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นสถานที่อยู่ นั่นแหละครับผมเนี่ยหัวข้อนี้เลย นะฮะ นั้นช่วงนี้กฎเกณฑ์แน่นอนบางท่านมีการจะทำอะไรกับที่ทางที่อยู่ใช้จ่ายออกไป บางท่านซ่อมแซม นะครับปรับปรุงแก้ไข หรือท่านจะเกี่ยวกับยวดยานพาหนะก็มีความหมายเหมือนกันของดาวพันธุ ให้กับชาวราศีมีนนะครับ ยังไงซะช่วงนี้ดาวพฤหัสยังเป็นภพของอยู่ในภพของราภะท่านอยู่นะครับและมองระยะยาวๆเนี่ยในเรื่องงานหรือความสำเร็จอะไรก็จะมีผลตรงนั้นด้วยนะครับผม แล้วดาวเสาร์เนี่ยเป็นภพของราภะ เจ้าเรือนเกษตรนะครับหมายความว่า อาชีพที่ท่านทำมานาน ดาวเสาร์คือดาวที่เรียกว่า อยู่นานนะฮะหรือท่านเรียกว่าทำมานานแล้ว หรือเรียกว่ามีอายุอายุอายุงานนานเนี่ยมันจะมีความหมายที่ดีกับตัวท่านนะฮะแต่ถ้าบางท่านประเดี๋ยวประดาวเนี่ยยังไม่ใช่มันเป็นเรื่องของการใช้เวลาพอควรนะฮะตรงนี้ของตัวท่านเลยนะครับผม นั้นช่วงของเดือนพฤษภาเนี่ยของตัวท่านเนี่ย มีเรื่องใช้จ่ายแน่นอนดาวอังคารเองมีความหมายวินาศหนึ่งข้อก่อนนะครับอ่ะมากันต่อนะครับดาวพุธนะฮะก็คือย้ายไปวันที่ห้าเนี่ยครับไปสู่ราศีพฤษภแล้วอยู่ในภพแห่งสหชาติการติดต่อจะเจรจานะครับตกลงบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละครับอย่างที่ทราบก็แบบที่ผมบอกว่าบางท่านกำลังเจรจาอยู่นะฮะ ในเรื่องอาจจะเป็นอุปกรณ์นะที่ทางที่อยู่ที่จะมาทำอะไร ต่อเติมแก้ไขนะฮะการเจรจาในเรื่องที่ทางที่อยู่ บางยกตัวอย่างง่ายนะครับว่าบางท่านแบบเออจะซ่อมแซมบ้านอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะไปดูสินค้านู่นนี่นั่นก่อนแล้วก็ค่อยมาทำอะไรเงี้ยเป็นต้นนี่แหละความหมายนั้นนะครับชาวราศีมีนนะครับผมตรงนี้ หลังจากที่ดาวพุธย้ายนะครับวันที่ห้านะครับดาวอาทิตย์ ก็ย้ายมาด้วยวันที่สิบสี่ก็ ดาวพุธอยู่ราศีพฤษภอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าดาวอาทิตย์ย้ายวันที่สิบสี่เพียงแต่ไม่ได้สนิทกันอยู่แล้วนะในราศีของราศีพฤษภในภพนะฮะภพแห่งการติดต่อการเจรจานะตกลงบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละครับแล้วอาทิตย์ย้ายเนี่ยมันเริ่มเข้าหมายอริอยู่แล้วเห็นไหมฮะ อริคือปัญหาในเรื่องของ ที่จะต้องใช้จ่ายในเรื่อง ลงไปในเรื่องที่ทางที่อยู่ผมหัวข้อนี้จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้เลยนะครับของท่านนั่นแหละครับตรงนี้นะ ถ้าดาวพุธของท่านโดยหลักพื้นฐานดีก็โอเคท่านเพราะว่ามีปัจจัยในเรื่องการช่วยเหลือนะครับในเรื่องของเพศตรงข้ามได้เหมือนกันเพราะว่าพุธเป็นทั้งเราคู่ครองของเราแล้วก็ อยู่ในเรือนของพันธุด้วยนะครับก็พูดง่ายๆว่า ไอ้เรื่องที่ทางที่อยู่ของท่านก็มีผลต่อคู่ครองคู่ครองอาจจะมี บทบาทในการที่เรียกว่ามีอำนาจในการตัดสินใจด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้ให้กับชาวราศีมีนนะครับ อ่ะมาต่อนะครับ อาทิตย์แน่นอนก็ยังเป็นอุปสรรคด้วยนะครับแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นอุปสรรคในภพสหชาติอีกด้วยนะครับแม่รู้สึกว่ามิตรสหายท่านจะเดือดเนื้อร้อนใจด้วยหรือเปล่า นี่นะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเรามองในภพของอาทิตย์เป็นคำว่าอรินะครับแล้วมาสอดคล้องกับดาวเจ้าเรือนการเงินเห็นไหมฮะเจ้าเรือนการเงินก็เสียหายก็หมายความว่าช่วงระยะนี้มีใครฮัลโหล อย่างนี้นะครับช่วงนี้ร้อนหน่อย ขอหยิบยืมนิดนึงอย่างนี้เป็นต้นนะฮะชาวราศีมีนนะครับผม อ่ะมากันต่อนะหลังจาก อาทิตย์ย้ายไปแล้วนะวันที่สิบสี่นะครับ วันที่ยี่สิบห้าพุธย้ายไปสู่ราศีเมถุน พุธจะเป็นเจ้าเรือนเกษตรนะฮะเจ้าเรือนเกษตรนั่นหมายความว่าแน่นอนครับท่านกำลังจะ มีบางสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดาวเจ้าเรือนเกษตรเห็นผลนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าบางท่านจะมีการปรับปรุงมันก็จะเริ่มเห็นผลในช่วงระยะนั้นเป็นรูปเป็นร่างให้กับท่านนะแล้วดาวศุกร์มาทำให้แบบว่าคืออะไรครับ ให้ดูสวยงามเห็นไหมครับบางท่านนี่ มันมีสองหลักใหญ่พันธุนะฮะก็คือในเรื่องของที่ทางที่อยู่แล้วก็เรื่องยวดยานพาหนะบางท่านอาจจะซ่อมแซมปรับปรุงทำรถให้ดูสวยงามเห็นเป็นต้นเห็นไหมฮะหรือสองกำลังทำซ่อมแซมที่ทางที่อยู่ของตัวท่านเหมือนกันนี่แหละครับสองความหมายนี้ให้กับชาวราศีมีนของตัวท่านนะครับ แต่พุธ เป็นทั้งดาวคู่ครองด้วย ก็จะไม่ค่อยลงรอยกันหน่อยเพราะมีดาวราหูอยู่ในเรื่องของพันธุท่านก็หมายความว่า ฉันจะชอบอย่างนี้ อีกฝ่ายนึงก็จะชอบแบบอย่างนั้นมันก็เลยเรียกว่ายังไม่ลง ลงตัวกันในเรื่องความคิดเห็นนะฮะนี่เป็นประเด็นหนึ่งกันแต่ไงซะท่านยังมีเรื่องค่าใช้จ่ายอยู่อังคารยังส่งผลในภพวินาศอยู่นะครับก็ safe safe กันหน่อยนะฮะอังคารกินเวลาประมาณสี่สิบห้าวันนะฮะการจะโคจรอีกครั้งหนึ่งถ้าดาวอังคารทับตัวท่านแล้วดีไหมก็ต้องดีกว่าเพราะว่าเป็นเจ้าเรือนการเงินท่านนั้นกฎเกณฑ์นี้หมายความว่า ท่านทนอีกนะอีกสี่สิบห้าวันดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอังคารเนี่ยจะทับตัวท่านและสัมพันธ์กับดาวพฤหัสกับเป็นภพลาภะด้วย จะโคจรไปจังหวะที่ดีเกิดขึ้นแหละนะครับผมตรงนี้ แต่เรื่องความรักนะฮะถ้าเรื่องความรักเราก็มองในเรื่องของดาวพุธอย่างที่ทราบนะชาวราศีมีนนะเป็นธาตุธาตุดินธาตุที่ธาตุน้ำธาตุน้ำนะฮะในเรื่องที่แบบว่า ถ้ามีความรัก ดาวพฤหัสของเราเนี่ยยังเป็นนิจอยู่ตกต่ำหรือว่า เราจะมีความรักทีมันเหน็ดเหนื่อยนะฮะ จะคบหาหรืออะไรเงี้ยมันยืดเยื้อหรือไม่เข้าที่เข้าทางไม่ลงไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันนะครับในส่วนนี้สำหรับท่านมีคู่แล้วก็แน่นอนนะครับก็จะมีความหมายในการร่วมกันที่จะทำอะไรที่ทางที่อยู่ เขาเรียกว่าทำร่วมกันนะฮะตรงนี้นั่นแหละครับผมอ่ะ ก็อย่างที่ทราบนะครับผมก็มีการจำหน่ายหนังสือนะครับสำหรับท่านที่กำลังสนใจและศึกษาอยู่นะครับท่านก็ไปลองดูได้นะครับนะฮะ หนังสือเล่มนี้นะครับ มีแฟนรายการก็สั่งซื้อไปแล้วนะครับก็สนใจทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ของผมนะครับตรงนี้เป็นหนังสือโหราศาสตร์ไทยนะครับ มีความหมายของภพนะฮะคู่ดาวนะครับและระบบทักษะนะครับตียางหน้าวางในความหมายนั้นด้วยนะครับค่อยๆศึกษาไปนะฮะท่านก็จะเก็บเกี่ยวนะครับในเรื่องความรู้สำหรับท่านเสี่ยงโชคก็จะมีหนังสือเสี่ยงโชคปีหนึ่งนะฮะนี่เล่มนี้ปีหนึ่งนะฮะปีหกสามนะครับสามารถจะวิเคราะห์หรือว่าไปเสี่ยงโชคในเรื่องของดวงตัวเลขนี่แหละครับตรงนี้ นั่นแหละครับผมแล้วก็มียังมีหนังสือลายมือบางท่านชอบสนใจหนังสือลายมือก็ ทักมาได้นะครับผมตรงนี้ อ่ะคลิปนี้ถือว่า สรุปให้กับชาวราศีมีนก่อนนะครับหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของ ที่ทางที่อยู่ ไปที่ทางบวกแน่นอนแต่เรื่องใช้จ่ายเงินมีผลแน่นอนนะครับ ในความหมายของดาวอังคารนะครับ แล้วก็ชาวราศีมีน ยังมีความหมายเป็นภพราภะอยู่ราภะก็คือว่าโอ้ยังยังไม่ได้ย่ำแย่ ยังตกราภะไม่ได้ตกอริเห็นไหมดาวประจำตัวนะฮะคือดาวพฤหัสนะครับ แต่มีข้อหนึ่ง ก็ฝากบอกแฟนรายการก่อนนะครับว่า บางทีชาวราศีมีนเนี่ย มีแต่ละท่านเกิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคืออาทิตย์จันทร์อังคารเห็นไหมครับผมตรงนี้แน่นอนแต่ถ้าเกิดผลใหญ่ๆเนี่ยดาวอังคารเนี่ยของเราวงลงวินาศเนี่ย นั่นก็หมายความว่าชาวราศีมีนหนักๆเนี่ยดาวอังคารคือผู้ที่เกิดอังคารเห็นไหมฮะก็มีเรื่องใช้จ่ายแน่นอนนะฮะมาระวังในเรื่องเชิงสุขภาพเจ็บป่วย เห็นไหมฮะมีเรื่องจ่ายออกไปนะอีกความหมายนี้นะครับแต่ถ้าท่านเป็นดาวพุธแน่นอนท่านที่มีการเจรจาซื้อขายหรือว่าตกลง ที่ทางที่อยู่อย่างนี้ก็จะมีเกณฑ์สำเร็จนะครับช่วงนั้นเหมือนกันนะครับของตัวท่านยิ่งท่านวันเสาร์ด้วยก็บวกกับว่าช่วงนี้เป็นภพเป็นดาวราภะของตัวท่านนะฮะความสำเร็จอะไรเนี่ยมันเหน็ดเหนื่อยของตัวท่านแน่นอน แต่ท่านก็ได้มานะฮะคือเรียกว่าออกเหงื่อแน่นอนอิทธิพลดาวเสาร์นะครับทำให้ตัวท่านกว่าจะได้มานั่นแหละครับผมตรงนี้นะครับ ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดีไหมก็ยังดีนะครับเพียงแต่ว่าดาวที่มีพอมีภพความหมายที่เสียเนี่ยเราก็จะตีค่าให้ตามความหมายด้วย มีดาวดวงเดียวก็คือดาวอังคารนั่นแหละครับก็คือในเรื่องของดาวเจ้าเรือนการเงิน ของชาวราศีมีนนะครับตรงนี้ นะครับอ่ะนะจะเพียงพอเท่านี้นะฮะสำหรับท่าน ที่ติดตามมาขอบคุณนะฮะแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวว่ากันนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ